สวัสดีครับนะครับวันนี้มาพบกับโค้ชเบิร์ดการตลาดพันล้านนะครับวันนี้จะมาแบ่งปันเทคนิคในการตอบแชทลูกค้าในการคุยกับลูกค้าและปิดการขายนะครับวันนี้นะครับอันดับแรกเราคลิกมาที่แอปพลิเคชันตัวจัดการเพจนะครับแล้วก็จิ้มไปตรงนี้ครับอ่าวันนี้ผมเลือกไปที่ลูกค้าก็คือคุณชาญศักดิ์นวลพกานะครับวันนี้ขออนุญาตยกเคสนี้เป็นตัวอย่างนะครับอ่ะอันดับแรกครับวันนี้ครับลูกค้าทักเข้ามาปุ๊บนะครับด้วยเมนูตอบกลับอัตโนมัตินะครับที่ผมได้ตั้งไว้ตอนที่เรายิงโฆษณาไปนะครับลูกค้าคลิกเข้ามาปั๊บนะครับว่าขอรายละเอียดราคาและโปรโมชั่นนะครับซึ่งเมนูตอบกลับเนี่ยมันก็จะตอบไปหาลูกค้าอัตโนมัติอยู่แล้วแต่พอเราทักปุ๊บนะครับไม่ว่าลูกค้าจะต้องการอะไรก็แล้วแต่ครับ ไม่ว่าจะถามราคาหรือโปรโมชั่นครับอันดับแรกนะครับให้ตัวแทนทุกคนพึงระลึกไว้ทุกครั้งครับว่าเราจะต้อง ทักทายกลับไปก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นการทักทายด้วยเมนูตอบกลับที่บันทึกไว้ก็ตามนะครับซึ่งในที่นี้ ผมทักทายไปด้วยเมนูตอบกลับที่บันทึกไว้ครับก็คือสวัสดีครับเพจขุมทรัพย์เกษตรยินดีให้คำปรึกษาครับไม่ทราบว่าคุณลูกค้าปลูกพืชอะไรบ้างจำนวนกี่ไร่ครับเราก็ส่งข้อความไปครับแล้วก็ตามด้วยเขาเรียกว่าสรรพคุณนะครับสรรพคุณต่างๆของ โฟร์ทรี นะครับผลลัพธ์ต่างๆของ โฟร์ทรี เนี่ยเราก็สามารถส่งไปได้โดยอาจจะตั้งไว้เป็นข้อความตอบกลับที่บันทึกไว้เราจะได้ง่ายและสะดวกสบายนะครับนะพอส่งไปปุ๊บลูกค้าส่งกลับมาทันทีว่าสั่งหนึ่งซองแสดงว่าเคสเนี้ยลูกค้าน่าจะมั่นใจและรู้ข้อมูล โฟร์ทรี มาแล้วในระดับหนึ่งนะครับเราก็ส่งตอบกลับไปได้เลยนะครับว่าเนี่ยจะเป็นข้อความว่าจะรับแบบกี่ซองดีครับเราก็ส่งเรทราคาไปให้หนึ่งซองหกร้อย สามซองซองละห้าร้อยบาทนะครับประมาณนั้นหรือว่าหนึ่งกล่อง สี่พันห้าร้อย บาทนะครับและสิ่งสำคัญครับ เราก็ ส่งข้อความว่าแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรได้เลยครับอันนี้คือถือว่าเป็นยันปิดการขายเลยทีเดียวนะครับลูกค้าก็ตอบว่าหนึ่งซองแล้วก็ขอชื่อที่อยู่เบอร์โทรครับ ก็ส่งมาให้เรียบร้อยนะครับก็เป็นคนเชียรใหญ่อยู่นครศรีธรรมราชนะครับแล้วเห็นไหมครับเทคนิคของผมพอผมรู้ว่าเป็นคนใต้ผมก็พูดภาษาใต้ไปเลยครับเพื่อเขาเรียกว่าความเป็นกันเองและเขาจะได้มั่นใจเราเพิ่มขึ้นครับผมก็ตอบไปว่าพี่ปลูกไรมั่งนะครับก็คือแสดงว่าเนี่ยเรารู้แล้วว่าเป็นคนใต้ฉะนั้นเราก็สามารถคุยใต้กับเขาได้เลยเพื่อสร้างความสนิทสนมกลมเกลียวกับเขานะครับทำให้รู้ว่าเออเป็นคนบ้านเดียวกันก็จะคุยกันง่ายยิ่งขึ้นลูกค้าก็ส่งเบอร์โทรมาผมอยู่พัทลุงครับเดี๋ยวจะส่งให้ครับประมาณนั้นนะครับลูกค้าก็ตอบว่านาข้าวสิบไร่จะพอไหมหนึ่งซองนี่คือสัญญาณในการเปิดการขายอีกครั้งหนึ่งทำให้เราสามารถปิดเพิ่มได้นะครับเราก็ต้องบอกว่านาข้าวเนี่ยต้องฉีดสี่ครั้งแนะนำว่าใช้สามซองคุ้มกว่าเราก็ส่งรูปอัตราการใช้ของนาข้าวไปให้ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็วิธีการใช้สำหรับนาข้าวทั้งสี่ระยะด้วยและก็ทำการปิดการขายอีกครั้งหนึ่งนะครับด้วยโปรโมชั่นว่าสามซอง หนึ่งพันห้าร้อย บาทแต่ผมนะครับผมปิดใหญ่ไว้ก่อนก็คือสิบซอง สี่ พันห้าร้อย เพื่อเอาไปขายเพื่อนๆแถวนั้นได้ด้วย นะครับ แล้วก็ให้ความมั่นใจว่าตอนนี้ลูกค้าที่นครของผมเยอะมากเลยทีเดียวครับ ทั้งหัวไซท่าศาลาเชียรใหญ่ จะเอาแบบกี่ซองดีครับพี่เขาก็พิมพ์กลับมาว่ายกเลิกซองเดียวเอาเป็นสามซองแทนเห็นไหมครับว่านี่คือการปิดการขายเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ส่ง confirm order ให้เรียบร้อยครับ ส่ง โฟร์ทรี จำนวน สาม ซอง แบบเก็บเงินปลายทาง หนึ่งพันห้าร้อย บาทไปที่นะครับ confirm ชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้เรียบร้อยปั๊บ แล้วก็รีบส่งให้วันนี้เลยครับ น่าจะไม่เกินวันจันทร์ ติดอาทิตย์วันหยุดด้วยครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เราก็สามารถส่งเขาเรียกว่าพวกรีวิวต่างๆนะครับ คนที่ใช้ทั่วประเทศเพื่อเพิ่มความมั่นใจได้ด้วย และผมก็ส่งโปรโมชั่นลุ้นทองกับโค้ชเบิร์ดนะครับ โดยการลุ้น จากซอง โฟร์ทรี ด้วยนะครับ เราก็สามารถเขาเรียกว่าส่งโปรโมชั่นต่างๆ เพื่อให้เขาเห็นว่าวันนี้เราก็มีกลยุทธ์มีโปรโมชั่นต่างๆ ไว้ให้เขาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว และสิ่งสำคัญครับ การขายทุกเคสอย่าลืมติดตามต่อเนื่องนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าลูกค้าใหม่ก็สำคัญ แต่ลูกค้าเก่าก็สำคัญยิ่งกว่าวันนี้นะครับ ฉะนั้นถ้าเราได้ทั้งลูกค้าใหม่ซื้อเพิ่มและลูกค้าเดิมซื้อซ้ำนี่คือการขายอย่างระยะยาวนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ